กราบเรียนประธานสภาที่เคารพบรรดาสสผู้ทรงเกียรตินะครับผมมานั่งฟังแต่เช้าแล้วนะครับ ผมก็เห็นหลายท่านก็คงไม่มีใครพูดดีให้ผมอยู่แล้วนะอันนี้เป็นหลักการสำคัญนะคือค้านก็ต้องค้านทำลายก็ต้องทำลาย นะครับ ประเทศชาติผมว่า อยู่เหนือกว่านั้นนะครับ และผมก็ยืนยันว่าผมทำเพื่อประเทศชาติมาโดยตลอด มันอาจจะมีอะไรที่ยังไม่สำเร็จบ้าง หรือสำเร็จไปแล้วท่านก็ไม่ได้ติดตาม ท่านไม่ได้มองในแง่มุมดีๆบ้างเลย ท่านไม่เคยเอาไปเปรียบเทียบกับรัฐบาลก่อนหน้านั้นมาเลยนะครับ ท่านกรุณาให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลด้วยนะครับกับผมด้วย เมื่อเช้าก็พูดในเรื่องด้วยกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของไร้วิสัยทัศน์ไม่เคยมองโลกภายนอก นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการคงจะ ดิสเครดิตอย่างเดียวแหละนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรท่าน ท่านพูดอะไรก็ได้อยู่แล้วในสภานะครับก็สุดแต่แล้วแต่ว่าประชาชนจะเชื่อมั่นได้อย่างไรนะครับเชื่อมั่นหรือเปล่า ท่านใช้คำว่าประชาชนทั้งประเทศทั่วประเทศนะครับก็ฟังไปแล้วกันนะครับผมฟังประชาชนทุกคนทุกกลุ่มทุกฝ่าย ทั้งประชุมเองทั้งพบปะเป็นการส่วนตัวเรียกมาทำส่วนตัวคือไม่ใช่ที่บ้านผมไม่เคยรับใครที่บ้าน ไม่เคยมีแขกไปที่บ้านผมเป็นเวลากว่า10 ปีมาแล้ว ไม่เคยออกไปไหน10 ปีมาแล้วไปเที่ยวไปสถานที่ต่างๆไม่เคยไป นอกจากไปทำงานเท่านั้นกับทำเนียบรัฐบาล แล้วก็ไปตรวจเยี่ยม นะครับก็ขอเข้าใจด้วย นิสัยผมเป็นอย่างนั้นแต่ผมฟัง จากที่ท่านพูดฟังที่ท่านสื่อไปทางหนังสือพิมพ์โซเชียล ผมก็ฟังแล้วผมก็บางทีผมก็อเนจอนาถใจเหมือนกัน นะในการพูดจาที่มันไม่มีข้อเท็จจริงบิดเบือน นะเพราะฉะนั้นท่านแนะนำอะไรผมมาท่านกรุณาช่วยผมด้วยตรงนี้ในฐานะท่านเป็นสส อย่าทำให้คนเป็นแปลกแยกเป็นสองฝ่าย มันก็ไม่เกิดความร่วมมือ ทำอะไรก็ไม่ได้ไม่สำเร็จ ผมก็อยากยกตัวอย่างไปโน่นไปเรื่องของการชุมนุมชุมนุมก็ยังเห็นมีคนพูดอยู่ว่ามันถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าถูกต้องตามกฎหมายใครจะไปทำอะไรท่าน แล้วผมไม่เห็นเป็นการไม่สมควรเลยที่มีสสบางคนไปอยู่เบื้องหลังตรงนี้ กฎหมายนะครับอย่าลืมผมก็กลัวกฎหมาย ผมก็กลัวเรื่องการทุจริต เพราะมีแบบอย่างมาแล้ว มีคนทุจริตมหาศาล มีคดี มีหลักฐานชัดเจนถูกลงโทษติดคุก หนีคดี ท่านไม่ต้องมาขู่ผมหรอกครับ เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมที่ผมเคารพเสมอมาก็ว่ากันไปนะอย่าขู่ผมบ่อยนัก จะบอกไม่มีอนาคตได้อย่างไรแต่ก่อนมีไหมครับ ในเรื่องการพัฒนาอุตสาหกรรมเป้าหมายในเรื่องการพัฒนาเกษตร BCG การแก้ปัญหาเรื่องขยะอย่างเป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืน อะไรที่รัฐบาลทำไปที่จะมุ่งหวังในสิ่งที่มันเป็นดีๆไปอนาคตท่านทำลายความเชื่อมั่นไปหมด แล้วประเทศชาติจะได้อะไรครับจากการที่เรามานั่งกันอยู่ตรงนี้ จากการที่ผมนายกรัฐมนตรีมันก็ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นน่ะเวลามันก็ผ่านไปวันๆวันๆโดยที่ ขัดแย้งกันตลอดเวลา นะผมก็ขอร้องกันก็แล้วแต่ท่าน นะครับเพราะว่ามันคงไม่ใช่ เรามองเราต้องถูกคนอื่นเขามองด้วยต่างประเทศเขาก็มองอยู่ มันมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้แล้วครับถ้ามันอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งกันอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็มีการ มีสถานการณ์อื่นเข้ามาด้วยนะครับอย่าฉวยโอกาสจากสถานการณ์วิกฤต นะในเรื่องของ กระบวนการประชาธิปไตยอะไรของท่านก็แล้วแต่